ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมบ่าวอุบล มักจกครับพี่น้อง มาดูการทำงานอของเจ้าสามสองศูนย์ Next Gen กำลังดึง slope ครับดึงจากบนลงล่าง เพิ่งเปลี่ยนฟันมาใหม่ๆได้ตัวนี้ อ่าพี่คนนี้มีหน้าที่ยืนคอยเล็งให้นะครับนะ ยืนเล็งแนวให้พี่น้อง สุดยอดนะครับ ถ้าได้แบบนี้เชื่อว่าทุกคนที่ครับแมคโครต้องชื่นชอบแน่นอนนะบ่าวอุบลก็ชอบนี่หากมีคนให้กล้าให้แนวสินะครับ มีคนยืนบอกว่ายื่นฟันมาแล้วฮะจะตรงเพราะว่า หากเขาเดาเองเนาะพี่น้องเนาะ ยื่นมือขึ้นมาแล้วก็ชักลงเองแม่นบ่แทงลงเองนะก็จะ ค่อนข้างจะลำบากในการเร่งในการไหนให้มันตรงแม่นบ่ ถ้าแทงว่าตรงก็อาจจะต้องมาลำบากนางเสริมมันอีกนะครับ นี่คือการดึง slope แนวคันเขื่อนนะครับนี่ นี่ คนขับแมคโครอีกคนหนึ่งในทีมงาน ที่ร่วมกันช่วยทำช่วยกันขุดอยู่ อีกหนึ่งคนครับ ที่พี่น้องเห็นว่าทำไมต้องยืนลักษณะนี้นะครับเพราะว่าตัวคันเขาค่อนข้างจะมีความสูงแล้วนี่ แมคโคร ยื่นมือมาไม่ถึงนะครับถ้าเกิดว่ายืนชายตีน หรือว่าแนวตีนล่างเนาะ ก็จะโอ้โอ้รถ ถอยอืม ครับนี่มีคนบอกสบายเลยครับพี่น้องนี่ สมัยบ่าวอุบลหัดใหม่ๆนะอยากได้อย่างนี้แหละนะเวลาหัดแทงนึกในใจอยู่นะว่าเอ๊ะทำไมถ้ามีใครสักคนมายืนบอกนะบอกแนวว่ายื่นมาถึงแล้วจังสี่เนาะ ดีนะครับเพราะว่ามันช่วยลด การทำงานขั้นตอนในการทำงานไปได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าทำไมก็ มันจะตรงกว่าเห็นปะมีคนบอกถ้าเกิดบ่มีคนบอกนี่ต้องใส่ ฝีมือเราเองล้วนๆแม่นบ่ ซึ่งมันอาจจะขาดได้เนาะ ปัญหาคือขาดถ้ามันขาดนี่จะลำบากเพราะว่าต้องมาเสริมอีก ถ้ามันเสริมแล้วดินจะไม่แน่นนะพี่น้องแม่นบ่ถ้าเป็นงาน slope ที่จำเป็นต้องใส่ความแน่นครับ นี่ จะถอยตั้งลำใหม่ เพราะมันสูงครับพี่น้อง ถอยแทงใหม่ครับผม ขึ้นอยู่กับการอ่านงานแล้วก็วางแผนของคนขับแต่ละคนเนาะ บางคนก็ใช้การปีน ยืนแนบข้างแล้วแท็กปีนแต่ก็มันเสี่ยงที่จะทำให้ข้อโซ่เสียหายนะครับทำแบบนี้ก็ดีนะครับผม ทำแบบนี้จะช่วยให้ เราสามารถยื่นบูมขึ้นมา แล้วก็เขี่ยได้ แจ๋วๆเลยเพราะว่า เราจะสามารถปีนขึ้นมาได้นะ หาก slope มีความสูงมากๆแล้วเกาะไม่ถึงก็ต้องใช้แบบนี้ครับ นี่พี่น้องมือใหม่เบิ่งไว้ครับถ้าเกิดอ่า ยืนบนรวมบ่ถึงก็จำเป็นต้องเดินเอาหน้าทิ่มลงไปแม่นบ่ถ้า slope บ่มีความลาดมากนะครับ ก็สามารถใช้เทคนิคได้ทั้งนี้เทคนิคแบบนี้ได้ครับผม นะข้างล่างก็กำลังขมักเขม้นนะถมดินนะเพิ่มระดับอยู่ครับ นี่ บรรยากาศค่อนข้างจะไม่ร้อนครับวันนี้มีความชื้น มีอากาศที่อึมครึม เนื่องจากฝนตกครับพี่น้องเดือนมีนาได้นี่ เป็นจังหวัดระยองนี่เดาฟ้าเดาฝนบ่ได้พี่น้องบ้านพี่น้องมีฝนมีฟ้าบ่น้อ อยู่หน้างานบ่าวบนฝนตกครับแต่ก็ทำงานได้ครับตกตอนกลางคืนดีครับ ถ้าตกตอนกลางคืนทำงานสบายจริงๆครับ เช้ามาก็จะไม่ร้อนและไม่ฝุ่น แต่ถ้าตกกลางวันต้องจอดรอก่อนนะครับวัสดุอาจจะชื้นเกินไป โอ้ ทักตาล้วนๆครับ นะขยับขยันขยับหน่อย โอ้ได้ฟันมาใหม่ๆครับเปลี่ยนฟันใหม่ๆเลยนี่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นี่ครับนี่ ฟันใหม่ก็แทงต้องระวังหน่อยเนื่องจากมันจะกินเยอะมันกินลึก ต้องอ่า เบามือนะครับถ้าบ่เบามือนี่ดินหายแน่นอนนะครับ แทงกันไปพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ ขยับแทงพี่น้อง นะเมื่อได้ ระยะหนึ่งแล้วก็ เอารถแนบเข่าคางสิครับ นะแล้วก็รีด แล้วก็ชักด้านล่างต่อไปนะฟันเหลืองๆนะฟันบ่แปลงครับพี่น้อง <laughs> ฟันไม่แปลงไม่แปลงฟันเนี่ยจะฟันเหลืองครับ อ่ะ หาแนวเล็งแนวก่อน เมื่อได้แนวตรงคาดว่าตรงแล้วก็ทำการชักต่อครับ ชักต่อนะพี่น้องแม่นชักว่าวเด้อ บ่แม่นหนาหนาวเลยพี่น้อง นะก็ขูดต่อไปครับ ขูดให้ได้แนวองศานี่นะนี่องศาที่เขาให้เชือกไว้นะครับ ในขนาดนี่แหละ ก็จะมีองศาให้นะครับ ขนาดเชือก ใช้เชือกเป็นเกณฑ์คร่าวๆ นะขยับตัวมาอีกหน่อยครับ นี่คือการแทงสโลป มือใหม่อาจจะบ่เคยเห็นนะครับบ่าวอุบลกว่าจะได้เคยเห็นก็ต้องผ่าน การขับอยู่หลายเดือนอยู่พ่อโตนะครับ ซึ่งอ่าส่วนมากการดึงสโลปถ้าเขาจำเป็นที่ต้องใช้ความเรียบความสวยเนาะพี่น้องเขาก็จะให้คนที่มีฝีมือในการมาดึงแม่นบ่ ถ้าเขาเป็นมือใหม่ ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยได้ดึงนะเพราะเขาอยากให้มันงานออก งานในสำเร็จออกมาโดยดีนะ เพราะฉะนั้นนะครับมือใหม่ที่กำลังหัดขับนะครับ เมื่อมีโอกาสไม่ว่าจะเป็นงานขุดงานเก่าๆอย่างก็แล้วแต่นะครับพยายาม นึกสภาพไปในตัวว่าเรากำลังแต่งสโลปแล้วก็ คิดไปในหัวแกล้งทำไปนะนะ อาศัยฝึกในหน้างานจังสิแหละครับ ถึงจะไม่ใช่งานดึงสโลป เราก็จินตนาการเอาเองนะแล้วก็ ทำไปด้วยนะแต่โมเมนต์ว่าตั้งหน้าตั้งตาแต่งอยู่นั่นเด้ ว่าท่านงานบ่เดินเด้พี่น้องเด้อ นะ บางคนเข้ามาถามบ่าวอุบลนะครับว่า มี ที่ไหนเขาเปิดสอนไหม บ่มีดอกครับนะ เพราะส่วนมากก็ต้องใช้โอกาสนะงานบ่าวอุบลก็อาศัยโอกาสนะครับ ในการที่จะได้ขับรถนะ ค่อนข้างจะ ต้องใช้โอกาสสูง แต่บางคนก็ อยากขับนะอยากใจรักแต่ไม่มีโอกาสได้ขับเนื่องจาก หาโอกาสเมื่อไรเนาะแต่บ่าวอุบลโชคดีครับที่มีโอกาสครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอุบลได้เด้อครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม